ครับ สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ หลังหวยออกเนาะค่ะทักทายมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันที่3เนาะค่ะมื้อวานไปถ่าย
ครับผม ครับ
MV เพลงนิทานบังบดเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะก็เลยยากหมดมื้อนะคะก็บ่ทันได้มาถามข่าวถามคราว FC เป็นจั่งใดเนาะค่ะ
ครับผม
ให้ว่าบาดเจ็บหลายคนเนาะค่ะเพราะว่าผู้ใดก็มันบ่ได้ตัวจังเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเลขคำนวณแม่ครูก็มา9กับมา4เนาะค่ะ
ครับ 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 สีมาทั้งบนทั้งล่างครับ
เทิง 4ทั้งบนทั้งล่างแม่ครูก็ไปมักหลักเก้าแม่ครูก็เล่นหลักเก้า
ครับ
แต่ว่าก็หยิบจับไว้ได้ดอกยิ้มก็เป็นจั่งบุญได้ก็มีแต่ท้ายสามตัวนี่ค่ะ
<chuckles> ครับผม ครับ
เอาโชว์ให้ FC เบิ่งจักหน่อยท้ายสามตัวแล้วก็มีหน้าสามตัวนำแล้วก็
ครับ
ท้ายสองตัว
มีท้ายสองตัวมี46นี่ค่ะ
ครับ 46
46อันนี้น้อยกว่าหมู่
46 ครับ ครับผม
อัน
นี่ครับ
นี้
เดี๋ยวโชคได้มาครับ
เอา แตงโมนี่ละ7007แม่ครูบ่ถิ่มก็ว่าบ้านเลขที่เนาะก็เลยหยิบจับไว้นี่แล้วมันก็มีรางวัลนะคะหาเทียบปูสุกใส่แต่ว่าตรวจบ่ทันหมดค่ะหามันมีรางวัลที่สองที่สามบ่แน่ล่ะแม่นบ่
ครับผม ครับ ครับ
ค่ะ46ก็ได้ เพราะว่าก็เลยเอาติด4ส่วนมากสิไปเอาติด4 40เนาะค่ะคันติด4ก็เป็น40เสี่ยจวนก็แม่ครูสิได้แด่ย้อนหยังรู้จักบ่ยิ้มเลขแม่ครูมาเก้ากับ4 เสี่ยจวนมา0กับ 1 แม่ครูเลยดึงใส่บ่มักเหยียบตาย
ครับผม โอ้ เสี่ยจวนมา 0 กับ 1 อ
อืม
ค่ะบ่มักเหยียบตายบ่เพราะว่าบ่มักหลัก4อะนะ
ืม ครับผม
แม่ครูไปเน้น91ค่ะแม่ครูเลยซื้อ91กับ41หน่อยเดียว
ครับ
41เป็นจั่งเอฟว่า FC ก็สิว่าออกมาจั่งเว้า มันบ่เป็นตาเว้าดอกเพราะว่าแม่ครูถูกน้อยๆหนึ่ง
ครับผม <chuckles>
<laughs> บ่ได้มักค่ะบ่มักค่ะ
ครับ
แต่ว่าถูกอีหลีนะคะ แต่ว่า มันถูกแต่มันบ่ได้ทุนน่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ46ก็ได้ค่ะ46แล้วก็มีท้ายนั่นล่ะค่ะซุมได้ก็เอามาให้ FC เบิ่งเนาะค่ะก็ได้ก็ถือว่าส่ำบ่ได้นั่นล่ะ แต่ว่าเลขที่คำนวณก็คือให้เป็นแนวทางแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
ให้เป็นแนวทางให้เพิ่นได้ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้นะคะ อันนี้แม่ครูก็สิไปขึ้นเงินมื้อนี้ล่ะ <laughs> ยังบอกแล้วปู่อย่าบอกเด้อบัดนี้เซาบอกคันบอกบ่แม่นน่ะ บอกอีกแล้วค่ะ
<chuckles> ครับ <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวรอเบิ่งแม่ครูไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเดี๋ยวแม่ครูสิโชว์ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ทันหยิบจักใบดอกเพิ่นมาแล้วแม่นบ่วัน
ครับ ครับแม่ครู ครับผม
ค่ะ
ครับ
สิไปขึ้นเงินซะก่อนสิไปขึ้นเงินซุมนี้แล้วก็จั่งสิไปจับ
ครับ แม่ครูเพิ่นสิไปขึ้นเงิน
ค่ะ
ที่ได้โชคเนาะครับแล้วก็
ค่ะอันนี้ 0408นะคะ
ครับ
เนี่ยเลขท้าย24เห็นบ่แม่ครูเล่นติด4อยู่แต่บ่เล่นหลายจั่งซี้นะคะ
ครับ
เนี่ย ไปซื้อท้าย24ไปซื้อ46ไปซื้อ40จั่งซี้
ครับ เพิ่นเลขข้อยคำนวณแม่ครูก็มา 2 งวดซ้อนเด้เข้าบนเข้าล่าง 2งวดครับผม
แต่ว่าก็เข้างวดว่าก็เข้าบนล่างเด้ค่ะ ว่างหันก็1กับ6
ครับ ก็บอกกับเอก เอกคือบ่รูดแล้วนะ
เออ ว่านกตาตาเพิ่นหมานเพิ่นสิไปบวชค่ะ
โอ
เพ้ราะว่าเพิ่นเข้าบนล่างเลยเพิ่น
ครับ ครับแสนแตกเดะเนาะนกกระตาก็ได้
ค่ะ แสนแตกอยู่เพราะว่าเพิ่นสิไปว่าหั้นก่อนเพิ่นสิได้เพิ่นไปเฮ็ดอยู่3มื้อปู่เลยว่าให้ไปเฮ็ดใหม่เด้อรับปากพ่อคันสิไปพ่อก็สิให้เพิ่นก็
ครับ โอ้ครับผม
ของแม่ครูคำนวณได้ตัวใด4กับ9เพิ่นก็จัดการเลยเพิ่นเลยได้นะคะบนล่าง
ครับอื มครับ
ค่ะเพิ่นก็ถือว่าเป็นบุญเลาเนาะเลาไปสะสมบุญเลาก็ว่าสิไปบวชวันที่5นี่ล่ะ
ครับผมบุญไผบุญมัน ครับ
วันที่5ก็เก้ามื้อ เดี๋ยวมื้อใดแม่ครูสิแจ้งให้รู้จัก มื้อที่แม่ครูสิเอาพระเพิ่นมาฉันข้าวเนาะค่ะ
โอ้ครับผม
ค่ะ
มาฉันข้าวพอเป็นสิริมงคล
ครับ
ให้ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานเราก็เฮ็ดให้สิ่งเทิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้ล่ะเพิ่นก็ได้รับนำเนาะค่ะ
ครับผม
เราก็สิได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะเดี๋ยวแม่ครูสิแจ้งบอกอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะว่าเป็นวันที่เท่าใด
ครับ
แต่ก่อนวันที่15อยู่ดอกสิเป็นก่อนวันที่15อยู่
ครับ
เลขออก16เนาะ
ค่ะ
ครับผม
บ่แม่นบอกเลขสิออก16
<laughs>
แต่ว่าสิก่อนวันที่15น่ะค่ะ
ครับสิมนต์พระคุณเจ้ามาฉันข้าว
เพราะ พระคุณเจ้าก็ประมาณ5-6รูปแล้วก็เทิงแม่ชีเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
ถือว่าเราเป็นสิริมงคลนำหอปู่หมู่นี้ล่ะนะคะถือว่าเราได้เฮ็ดบุญในตัวนำ FC เพิ่นร่วมบุญมาเป็นอาหารการกินเป็นโรงถอกโรงทานจั่งซี้หรือว่าเป็นอาหารที่เลี้ยงพระจั่งซี้
ครับผม
ค่ะแม่ครูก็สิจัดให้นะคะ
ครับ
ค่ะมื้อนั้นก็ แต่ว่าก็เข้าพรรษาอยู่แต่เพิ่นก็มาได้อยู่นิมนต์เพิ่นมา
ครับ
ค่ะ
ค่ะมาได้รดน้ำหมอกน้ำมนต์เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะให้เป็นสิริมงคล ก็ นี่ล่ะที่แม่ครูหยิบจับไว้
เพราะว่างวดนั้นเลขบ่เข้างวดเอาทางพระอาจารย์มาก็เข้าเดะเนาะงวดหลังมาครับผม
แม่น งวดนั้นมันบ่เข้าสองงวด
ครับผม
บัดทีนี้ก็เลยพระอาจารย์เลยมาฉันข้าว
ครับ
เพิ่นก็มาพรมน้ำมนต์นำเสานำหยังให้เพิ่นก็เลยว่าเอาบัดนี้สิเปิดโชคให้อยู่ดอกเลาว่า
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็บ่ได้บอกเลขดอกเพิ่นก็บ่ได้ว่าเลขตัวใดแต่เพิ่นบอกว่าเอาบัดนี้สิได้เปิดโชคเปิดลาภให้เด้อบัดให้มันหมานเพิ่นก็ว่าเท่านี้ล่ะเนาะค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าห่าลางเที่ยขันน้ำมนต์บัดนี้เพิ่นเฮ็ดน้ำมนต์เราก็ไปเบิ่งเป็นตัวเลขเนาะนี่ล่ะผู้สิโชคเพิ่นเบิ่งในขันน้ำมนต์ได้แหม
โอ้ครับ ครับผม ครับ
ค่ะ
จั่งรอเด้อค่ะเด้อหมู่ผู้ใดสิมาตักบาตรนะคะทำบุญนำบ้านใกล้เรือนเคียงก็มาได้หรือว่าไกลก็มาได้คือเก่า
ครับ ครับก็รอ
อยู่ขอนแก่นคุณแม่ อั่นอิหยังก็แม่อั่นอิหยังก็เจ้อั่นหมวยเจ๊หมวยปลาข้าวต้มปลาแหม
โอ้ครับอา
ค่ะ
เลามาประจำ
ครับ
ค่ะห่าเลาได้มาได้ยิน ว่าแม่ครูเว้าจั่งซี้ห่าเลาออกมาเนาะวัน
ครับ
หามื้อบ่ทันได้ดอก
เจ๊หมวยครับข้าวต้มไทยร้านข้าวต้มอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ
เจ๊หมวย เจ๊หมวยข้าวต้มปลาจั่งซี้นะเพิ่นพิมพ์ขึ้นมาจั่งซี้นะคะ
ครับ ครับ
เลาก็มาร่วมนำอยู่ ห่าเลาอยากมาอีกหั้นนะเลามาเฮ็ดไข่อันนั้นไข่
ไข่
ไข่ม้วน
หมุน
ไข่ม้วน
ไข่ม่วน
ไข่ม้วน
ครับ
ไข่ม่วนค่ะ
แต่ไข่หมุน
ครับ ไข่หมด
ไข่ม้วนเลาแซ่บแซ่บ
ค่ะ
มื้อนั้นเลาก็เฮ็ดถวายพระ พอดีล่ะหั้นเลาได้ยิน
อืม
ห่าเลาอยากมาเฮ็ดร่วมเนาะ
ครับผม
ก็มาเฮ็ดเลี้ยงพระนำก็ดี
ครับ
ก็สิได้
ก็รอแต่ว่าวันที่เท่าใดนะครับ
มีแต่รอวันที่ แต่ว่าแม่ครูหาวันที่บ่ได้ เพราะว่านาคน้อยก็สิไปบวช
ครับผม
ไปบวชวันที่ 5 เนาะค่ะ บวช 9 มื้อแม่ครูก็สิไป
ครับ
แม่ครูไปก็สิไป อั่น ได้จักมื้อก็เอา เพราะว่าบางงานแม่ครูมันหลาย
ครับผม
ก็แล้วแต่ปู่สิเมตตาเราว่า เออ เอาเท่านี้ก็ได้จั่งซี้นะ
ครับ
พาแขกไปไทมาเนาะ ยิ้มก็
ครับผม
เป็นหูเป็นตาให้ทางหอก็ได้
ครับ
ค่ะ แม่ครูก็เฮ็ดเพื่อทุกคนนั่นล่ะค่ะเฮ็ดเพื่อแล้วก็เสริมสร้างบารมีเจ้าของนำแหน่
ครับผม ครับเมื่อวานนี้ไปถ่ายอั่นไอ้ MV เนาะแม่ครูก็เห็นพระแม่ชีเพิ่นเฮ็ดงาน
เออ
โอ้ ครับก็เหลือตวนเพิ่นว่าสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่แต่ฝนมันตก ครับ
อืม ฝนตกว่าแม่ก็ขี้เยี่ยม
อ๋อครับฝนตกว่านยิ้มว่าสิถ่ายคลิปให้เห็นไปพระกับแม่ชีเพิ่นเฮ็ดงานน่ะนะเบิดมื้อเบิดเว็น
อืม
โอ้ไอ้แตงโมว่าเหรียญ
เออ
เหรียญโอ้เหรียญไอ้ที่แม่ครูไปสร้างกันได้แล้วเนาะครับเนาะ
โอ้ เออแม่น
ครับ
เออ แม่น อันนี้บ่ทันได้แจ้งเพิ่นเนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าใช้เวลาโดน เพิ่นเฮ็ดบล็อกใหม่นะคะ
ครับผม
ใช้เวลาโดนเด้อค่ะ บ่ต้องตกใจเรื่องเหรียญนี่ได้ทุกคน
อืม
ครับผม
ค่ะ เหรียญปู่เฮ็ดมาใหม่แล้วก็เพิ่นให้สลัก อันแรกบ่สลักเลาบ่เอา
ครับผม
สลักของปู่ตาฉายา997น่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ อันเพิ่นให้สลักแล้วเฮ็ดยันต์พร้อม อันแรกมันบ่มียันต์
ครับ
ปู่เลาเลยว่ามันบ่ผ่าน
ครับผม
คันบ่ผ่านปู่เลาก็บ่เอาเนาะค่ะเพิ่นก็
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือแม่ครูเฮ็ดตามปู่
ครับ
ค่ะ ก็รอเด้อค่ะเด้อ รอได้ทุกคน แล้วก็จั่งทักมาใหม่ ก็บ่ต้องตกใจ เพราะว่าจั่งใดก็ได้ค่ะ
คือบล็อกนี่ปู่ไปเรียกเอง
ค่ะ บอกปู่ไปเลี้ยงเองเฮ็ดบล็อก
ครับ
เฮ็ดโคดเลขนำพร้อมเลาว่า
ครับผม
อืม
อันเลามีของเลาเว้าอยู่นั่นล่ะ
<chuckles> ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจั่งใดมันจั่งขลัง ปู่ว่าของดีต้องรอจักหน่อยเลาว่ามันมาช้าจักหน่อยก็บ่เป็นหยัง
ครับผม
ก็บ่เกินเดือนดอกค่ะคิดว่าอย่างโดนก็คือเดือนหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
ว่าหั้นว่าสิได้ ได้มาแล้วปู่ว่ามันบ่แม่น มันบ่ผ่านน่ะค่ะ
ค่ะ
ครับ
มันบ่ผ่าน มันบ่ได้สลักว่าของปู่ตาจั่งซี้นะปู่ตา9กับ7สั่งผิด
ครับผม ครับ
ผู้ไปสั่งให้น่ะสั่งผิด
อืม ค่ะ
<laughs> สั่งผิดแล้วบ่ได้ตามเป้า ปู่เลาก็บ่เอาแหม
ครับ
แม่นแม่ครูสิเฮ็ดมาหมดหลายหมื่นก็ตาม เลาบ่เอาปู่
ครับ
ค่ะ
ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนี่ คันบ่ผ่านปู่เลายกเลิกหมด
ครับผม
คือจั่ง อั่น ช่างพญานาค ช่างคนแรกเนาะว่าสิมาเฮ็ด นัดสามนัด คันผิดนัดแม่ครูมัดจำไว้50,000เลาให้เสียถิ้มหมด50,000เลาบ่เอา
ครับผม
เลายกเลิกเลย ช่างเลาก็บ่เอา
ครับผม
ค่ะ
อันนี้คือแบบว่าคันบ่ได้คือของเพิ่น เพิ่นบ่เอาเลย
ครับ
ค่ะ คือการสร้างหอนี่คือกัน สร้างหอนี่ก็เกินกำหนด เลาว่าสร้างบ่ บ่สร้างก็สิยกเลิกหั้นนะ นี่ล่ะแม่ครูก็เลยได้เฮ็ดตามคำสั่งปู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ทุกคนคงเข้าใจ เพราะว่าเฮ็ดลื่นเพิ่นไปมันก็บ่สำเร็จ สิ่งที่แม่ครูเฮ็ดนี่มีแต่ปู่ระบุหมดนะคะ ที่ไปสร้างนำวัดวาอาราม คือวัดป่าบ้านมืดเนี่ย ปู่ว่าเอาสร้างพญานาค พญานาคเจ็ดเศียรสององค์ก่อนเด้อ ตอนแรกแม่นบ่
ครับ
จ้ะ
แม่ครูก็ไปสร้าง สร้างสำเร็จแล้ว บูรณะโบสถ์เด้อ ล้านกว่าบาท แม่ครูก็ไปเฮ็ด มันก็แล้วนะคะ แล้วก็หอระฆัง บูรณะหอระฆังอีก
ครับ
ค่ะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นหลายอย่าง แล้วก็
ประตูโค้ง
ต่อมาก็พระสังกัจจายน์
ครับ
พระสังกัจจายน์ แล้วก็จั่งแม่นประตูโขงเนาะค่ะ
ครับผม
ประตูโขงแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ ตามมาท้าวกุเวร ตามมาแดนนรก แล้วก็มาเฮ็ดเจดีย์ เดี๋ยวนี้อันคาอยู่คือเจดีย์ นรกก็เหลือขุมสุดท้ายนะคะ
ครับผม
นี่ล่ะ อันคืออยู่วัดป่าบ้านมืดที่แม่ครูได้พาเอฟซีนะคะ สายบุญที่เพิ่นมีจิตใจใสศรัทธาเป็นบุญเนาะค่ะ
ครับผม
อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันนี่ล่ะค่ะบุญล้วนๆนะคะ
ครับ
ที่แม่ครูพาเฮ็ด แล้วก็พร้อมกับห้องน้ำห้องใน สะดวกสบายเวลาเอฟซีมาแม่นบ่ล่ะค่ะแล้วก็
ครับผม
ฮั้วนะคะ ฮั้วบ่มี ฮั้วมันโยนออกหมด อันแม่ครูก็ได้ไปสั่งเฮ็ดใหม่นะคะ
ครับผม
นี่แหละเงินทุกบาททุกสตางค์ที่แม่ครูได้โชคได้หมานนำปู่ หรือว่าเอฟซีเพิ่นได้ เพิ่นโชคเพิ่นหมานด้วยแรงอธิษฐานด้วยความเชื่อนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
ความเชื่อบีบบังคับไผบ่ได้ แล้วก็สิมาบอกคนชวนคนเชื่อนี่ก็คือสิเป็นไปบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นเห็นในการกระทำ
ครับผม
นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดที่การกระทำของเราเนาะค่ะบ่แม่นมีแต่คำเว้า
ครับ
คือแม่ครูเฮ็ดนี่เฮ็ดด้วยที่ใจแม่ครูเนี่ยได้รับปากปู่ แล้วก็มีใจใสศรัทธาเลื่อมใส แล้วก็เชื่อมั่นปู่ ปู่ว่าบ่ต้องย้าน ปู่อยู่นำ ปู่ว่าสิไปย้านอิหยัง ไผสิเว้าอิหยังก็ตาม จั่งซี้นะ
ครับผม
คือปู่เพิ่นก็ให้กำลังแรงใจแม่ครูก็มีผิดมีถูกบ้าง คือตัวเลขตัวเบอร์
ครับ
ปู่ว่าสิถูกทุกงวดแล้วมันก็เป็นไปบ่ได้ แม่นบ่ล่ะค่ะ
ครับผม
คือเราลงทุนล่ะไป เราเป็นช่างรับเหมายืมก็สิเคยเป็นอยู่ตั่ว
ครับผม
ก็ห่าเที่ยรับงานก็ผิดนะคะ ได้จกใส่ก็มี
<chuckles> ครับ
ห่าลางเที่ยก็สำเร็จ ห่าลางเที่ยก็มีกำไรแม่นบ่
ครับผม
ก็คือพ่อค้าแม่ขายนั่นล่ะค่ะ คิดว่ามันสิขายดี พอดีเราซื้อของมาหลายหลายฝนก็ตกรำ ก็เจ๊งจั่งซี้ <laughs> ก็เป็นหนี้ตื่ม
<chuckles>
ก็คือการลงทุนเสี่ยงโชคนี่ล่ะ คันบุญเราบ่หลายอีหลี ห่าลางเที่ยมันก็บ่ได้นะคะ แม่ครูก็ลองหลายเที่ยแล้ว แม่ครูก็ลองผิดลองถูกนะคะ บ่แม่นว่าแม่ครูสิได้ทุกงวดทุกงวดนะคะ
ครับผม
อันนี้แม่ครูก็ให้กำลังแรงใจสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สู้ต่อไปเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ มื้อนี้ก็เอาเพียงส่ำนี้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
ะ